สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW วันนี้เราอยู่กับเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom กัน วันนี้ผมทราบมาว่ามีคนหลายๆ คนเลยนะที่มีปัญหาในเรื่องของ Cold Resistance หรือว่าเรื่องความหนาวเย็นนั่นเองนะครับ เวลาเราจะไปทำภารกิจในพื้นที่ที่หนาวเย็นอย่างเงี้ยเราก็เลือดลดตลอดเวลาเพราะว่าเราหนาวเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการป้องกันความหนาวเนี่ยนะเสื้อผ้าก็มีส่วนครับอย่างกางเกงตัวนี้มันกันความหนาวได้ แต่เสื้อมันไม่กันเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีเสื้อผ้าที่กันความหนาวได้ก็ใส่ไปก็จะช่วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าจริง ๆ มันยังมีหนทางอื่นอยู่ ก็คือการ cook อาหารนั่นเองนะครับ ให้เราเอา spicy pepper นะครับ กดไปที่ปุ่ม A เลือกมาที่คำว่า hold นะ แล้วก็กด A อีกทีนึง แล้วก็กด A อีก4ทีครับผม จะเป็นอย่างนี้ ลิงก์จะถือพริกอยู่ประมาณ 5 อัน คราวนี้เรากด back ออกมาครับ กด B เนี่ยเห็นไหมถืออยู่ 5 อันนะ คราวนี้ให้เราหากระทะครับผม พอหากระทะปั๊บเรากด cook เลย A นะครับ รอแป๊บ ปึ้ง พอหลังจากที่เราปรุงอาหารออกมาเราก็จะได้ spicy salted pepper ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้รับการป้องกันความหนาวเย็นเนี่ย 100%เนี่ย 12 นาที 30 วิหลังจากที่เรากินอันนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือด 5 หัวใจด้วยเนาะ ซึ่งมันดีมากๆเลยเพราะว่าพริกอันนี้หาง่ายมาก เราเจอตลอดทั้งเกมแหละครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ คอนเทนต์ของ Zelda Tears of the Kingdom กด Subscribe ติดตามกันไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของ Zelda ในครั้งหน้าๆที่ผมจะลงในอนาคตกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะ ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ